นวนิยายผจญภัยลึกลับ ในป่าดงพงพีของเมืองไทย เรื่องเล่าจากพรานป่า บุกป่าลึกลับของเมืองไทย ที่คนทั่วไปไม่อาจไปถึงได้ เรื่อง สมิงหุบสีเสียด ส่วนเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังได้เลยครับ
ในป่าทึบดงใหญ่ป่าสูง เมื่อแรกที่พวกเราจะเริ่มสัมผัสกับชีวิตกลางแจ้งใหม่ๆนั้น อยู่ข้างจะตื่นเต้นอย่างยิ่ง เพราะอยากเห็นกระทิงเป็นฝูงในป่าว่าอยู่กันอย่างไร ร่างมหึมา ราวกับลูกเขา สวมถุงเท้าขาว ที่ย่ำอยู่ในป่าลึกนั้น จะดุร้ายเพียงใด แต่พรานอาวุโส ก็สั่งหนักหนา มิให้ยิงกระทิงตัวเมียหรือตัวเล็ก มองให้แน่ใจเสียก่อนที่จะบีบไกปืน พวกเรา จึงถือเป็นคำสั่งอันสำคัญอย่างยิ่ง สำหรับที่ผู้จะใช้ชีวิตเป็นนักนิยมไพร เมื่อสัตว์ป่ายังเต็มไปทั้งป่าอันเขียวชอุ่มชุ่มชื่น ยืนด้วยไม้ใหญ่ สง่าผ่าเผยราวกับเป็นกำแพงสีเขียว ที่ไม่ยอมให้พวกพลานเหยียบย่างเข้าไปลุกล้ำ คราวนั้นข่าวว่าพลานต่างถิ่น ยิงกระทิงในฝูงหนึ่งเจ็บไป กระทิงเจ็บเป็นภัยของพลานไม่น้อยเลยเหมือนกัน เพราะมันเคยขวิดและขยี้พลาน จนเขาวอดวายมาแล้วหลายรายและหลายป่า เราได้แต่พลั่นพลึงแต่ก็อยากจะลอง เพราะพลานผู้ใหญ่ท่านบอกว่าการล้มกระทิงลำบากเท่ากับช่วยไม่ให้มันทำร้ายชาวบ้าน ซึ่งจำเป็นต้องออกไปแสวงหาสมุนไพร ตัดไม้ตามอาชีพของเขา ปีนั้น เราจึงมุ่งเข้าสู่ป่าเมืองปลาน เพื่อสืบเสาะข่าวคราวกระทิงที่ถูกพลานยิงเจ็บไป และใครเล่าจะช่วยมันพ้นความลำบากเพราะหากพลาด พลานก็จะกลายเป็นผู้ถูกล่าไปเช่นเดียวกัน กับที่พลานป่าหลายคนได้ผจญมาแล้ว เรามาถึงป่าปลานตอนแสงอาทิตย์เริ่มจับฟ้า อากาศยังเย็นเยือก ลมในตอนเช้าตรู่พัดผ่านมากระทบกายให้หนาวกระไรพิกล นายพรานใหญ่ผู้อาวุโสของเรา ได้สอบถามรายละเอียด จากจอมพราน ผู้ต้องอยู่ในป่าพลานมาช้านาน คือพรานก่วย ว่ามีข่าวเกี่ยวกับกระทิงว่าอย่างไรบ้าง พรานเจ้าถิ่นจากห้วยแถลงพันหัวเราะยิงฟันขาวอย่างชอบใจ พบแล้วเจ้านายกระทิงฝูง แล้วกระทิงเจ็บตัวนั้นล่ะ ยิงได้กันหรือยัง ยังไม่รู้ว่าใครจะยิงได้หรือยัง พลานกวยสายหน้า กระทิงเจ็บร้ายนะนายต้องระวังให้ดี เมื่อยังไม่มีใครลั่นปืนป่ายังไม่แตก กระทิงเจ็บตัวนั้น ยังกระเซาะกระเซิงอยู่ในป่าด้วยความพยาบาทอาฆาต ตามสัญชาตญาณสัตว์ใหญ่ที่ถูกทำร้าย เราย่ำไปตามหยาดน้ำค้างที่ยังหยดย้อยอยู่ตามพงหญ้า กลิ่นไอของป่าอบอวนอยู่ในลมหายใจ บรรยากาศในตอนเช้ามืดนั้น น่าชื่นชมเสียนี่กระไร ข้าพเจ้า ได้ยินเสียงน้ำซอบฝั่งดังแว่วๆ กลิ่นดอกไม้ป่ารวยรม ท้องฟ้าเริ่มเรืองรอง ไม่ไกลออกไปนัก เสียงไก่ป่าเริ่มทักทายกับอรุณรุ่ง ความสุขจากชีวิตลุ่นลุ่น น่าอภิรมย์ด้วยเสียงเรียกจากป่า ข้าพเจ้านึกถึงกระทิงเจ็บตัวนั้นอยู่ร่ำไป มองเห็นภาพเหมือนมันกำลังซุ่มอยู่ในป่าทึบตอนใดตอนหนึ่ง พร้อมที่จะโผล่ผลกระโจนเข้าใส่พรานอย่างดุเดือดเพื่อแก้แค้น แต่มันเป็นเพียงอุปทานที่พวกเรามักจะเกิดขึ้นทุกครั้ง การออกป่าในตอนตรู่เยือกเย็นดี พวกเราทุกคน ไม่ได้แสดงถึงความกังวลกับความหนาว หรืออันตรายใดๆ ทุกคนเตรียมปืนผาหน้าไม้ไว้พร้อม ทางแคมป์ต่างลุกขึ้นทำหน้าที่หุงหาอาหาร ควันไฟที่พลานก่อขึ้น ลอยเป็นควันคว้าง อย่างเอื้อยอ่อยเพราะลมสงบ เสียงพูดจากันขลม เสียงพลานไก่เตรียมลูกซองจะออกไปส่อง เนื่องจากเสียงไก่ป่าร้องกันระงม รอบๆที่พัก กังวานขานรับกันไม่ขาด แม้ในยามเช้าเช่นนั้น เสียงเก้งก็ยังร้องไม่ห่างที่พัก ข้าพเจ้าออกเดินหลังจากเตรียมปืนเรียบร้อยดีแล้ว พร้อมกับพลานเปาะ ซึ่งยังคงถนัดกับเมาเซอร์ไรเฟิล 9 มิลลิเมตร คู่มือเก่าแก่ของแก อากาศยามเช้าสบายดีมากสำหรับการเดินป่า ธรรมชาติสดใส ด้วยดงไม้ ที่บางแห่งยังเปียกปอนเพราะน้ำค้าง ดอกย่ำกันไปบนห้วยแห้ง พื้นเป็นหินกลมสวย ถ้าขนเอาไปแต่งสวนได้ก็งามไม่น้อย เบื้องบนขาคบอันหนาแน่น เสียงชะนีโหยหวนก้องมาจากยอดไม้ ขึ้นจากลำห้วยแห้งก็ตัดไปบนทางด่าน ทึบแน่นไปด้วยพงออและสาบเสือ เป็นป่าต้นยางสลับกระชิดและขี้เหล็กป่าปนกันไป เสียงร้องทักมาจากยอดยาง เจ้าพวกกวางโจรกำลังห้อยโหนกันหลายตัว เลือดมันดีนัก เสียงพรานเปาะเอ่ยขึ้น เมื่อเห็นมองฝูงคางที่โหนโหวกเวกไปมาอยู่บนขาคบไม้ มองดูเราเหมือนไม่เคยเห็น แต่เราไม่คิดจะยิง ทางด่านเส้นนั้น มองเห็นรอยสัตว์หลายชนิด ที่เพิ่งเดินผ่านไปเมื่อคืนนี้เอง พวกเสือปลา เสือบอง อีเห็น เสียงเก้งที่ร้องมาเมื่อตอนเช้ามืดนั้น ก็เหยียบทับรอยเสือเล็กใหม่ๆ ฟ้าสว่างขึ้น เมื่อแสงแดดกำลังจะโผล่ขึ้นจากยอดไม้ เราลุยน้ำค้างกันเปียกปอน ป่าร่มเย็นจริงๆ สีเขียวสดช่วยให้ในตาเราแจ่มขึ้น เมื่อเหลียวมองไปทางไหน ก็เจอแต่ความเขียวขจีที่ห้อมล้อมอยู่ทั้งสิ้น ลมป่าบางเบาทำให้ลมหายใจสูด แต่กลิ่นดอกไม้ป่า และไอดินอันอบอวลละมุนละไม ข้าพเจ้าเหลียวมองพรานเปาะ แม้อายุแกจะมากแล้ว แต่ก็ยังแกร่งบึกบึน ตามแบบฉบับของลูกป่า ที่มีชีวิตอยู่กับธรรมชาติ เราผ่านจากลูกเนินเขาเข้าดงกระชิด พรานเปาะตัดทางเข้าสู่ทางด่านช้าง เพื่อหาทางเดินได้สะดวกกว่าต้องมุดรกเข้าป่าทึบ เดินตามทางด่านที่ช้างเบิกทางไว้นี้ เราพบกองขี้ช้างเก่าๆทิ้งเรี่ยราดอยู่เต็มไปหมด โขลงนี้มี 4-5 ตัว พรานเปาะอธิบายเมื่อเห็นมูลช้าง ถ้าไม่มีพรานช้าง มาฆ่ามัน ก็จะท่องอยู่ไม่ไกลจากป่าทางนี้ แต่ผมกลัวว่าไอ้ตัวมีงาน่ะ จะตายเสียก่อน เพราะฝีมือพวกพรานช้าง ข้าพเจ้าเคยกล่าวไว้แล้วว่า ตราบใดที่งาช้างมีค่าสูงมากขึ้น ชีวิตของช้างงาก็หมิ่นเหม่ต่อการถูกตามล่า ไม่ว่าจะเป็นป่าไหนก็ตาม เพราะมือกฎหมายยากที่จะยื่นเข้าไปคุ้มครองได้ แต่ไหนแต่ไรมาแล้ว พรานป่อของเราปฏิเสธเด็ดขาดเรื่องยิงช้าง พรานมืออาชีพเขาก็ยิงเก้งกวาง กระทิง วัวแดง แต่พอกินเท่านั้น ไม่ยิงทิ้งยิงขว้าง เมื่อเดินเกือบจะออกทางด่านช้าง ข้าพเจ้าก็จะเงอมองไปทางเสียงที่ดังอยู่ข้างหน้า แต่ยังไม่เห็นตัว เพราะบดบังด้วยแนวไม้กีดขวางอยู่ กวางแม่ลูกอ่อนขนาดใหญ่ พร้อมด้วยลูกกระโจน พรวดขึ้นจากแม่น้ำที่คงจะไปกินกันอยู่นั้น พอได้ยินเสียงฝีเท้าของเรา ก็ตกใจเพ่นออกมาขวางทางด่านในระยะเพียง10 เมตร ครู่ต่อมาก็เห็นตัวใหญ่ถนัด แต่เราไม่สนใจในเรื่องสัตว์ตัวเมียและตัวลูกกันอยู่แล้ว กวางตัวเมียตัวนี้ใหญ่มาก พรานเปาะหันมาพูดกับข้าพเจ้า การตระเวนไพรเที่ยวนี้ เรามีเวลาท่องป่ากันเพียงสัปดาห์เดียว โอกาสที่จะยิงกระทิงลำบากตัวนั้นอยู่ข้างจะลางเลือน เพราะกำหนดไม่แน่ว่า จะกระเซาะกระเซิงลากขาไปอยู่ป่าตอนใด ป่าปลานในสมัยหนึ่งซึ่งงามด้วยป่า ด้วยแมกไม้เล็กใหญ่สลับซับซ้อน หลายแห่งจึงเป็นสนามกีฬา ที่พวกพรานรุ่นอาวุโส จะออกมาพักผ่อน บ้างก็ถ่ายภาพยนตร์ ทุกสิ่ง ได้กลายเป็นความหลังที่หลงเหลือแต่ภาพและด้วยหนังสือที่บันทึกไว้เท่านั้น ทุกอย่างได้กลายเป็นอดีตไปโดยสิ้นเชิง ข้าพเจ้าจะนำอดีตนั้นเล่าสู่กับท่านผู้ฟัง ที่มีรสนิยมในชีวิตท่องเที่ยวไปในป่าสูงและดงดิบ ชีวิตผจญภัยที่ทั้งตื่นเต้นและเสี่ยงอันตรายในบางครั้ง ทั้งสัตว์ป่าและไข้ป่า ถ้าหากการตามรอยกระทิง และดันด้นค้นหายังไม่พบ พรานเปาะแนะว่าควรย้ายเปลี่ยนไปตั้งเข็มใหม่ทางหุบสีเสียด เหนือทุ่งปลายงามขึ้นไป วันนั้น เราเพลินมาในป่าที่ร่มครึม พบรอยกระทิงเก่าเกินกว่าที่ควรจะติดตาม ส่วนเจ้าตัวลำบากนั้น เรียกว่าแล้วแต่โชค สมัยนั้นเก้งกวางในป่าปลานเกลื่อนเต็มไปหมด พวกพรานบางคนที่นั่งห้างนั่งซุม ยังยิงได้กวางเขาอ่อนก็ยิ่งเป็นโชคสองชั้น เพราะเขากวางอ่อนมีราคาสูงมาก พวกจีนร้านยายินดีรับซื้อ เพราะจัดว่าเป็นยาบำรุงกำลังชั้นหนึ่งไม่แพ้หน่อแรดเลยทีเดียว ป่าข้างล่างก็พบทั้งเก้งกวาง ข้างบนก็มีทั้งลิงทั้งคางเป็นจำนวนร่วมร้อยเห็นจะได้ เพราะมองดูมันเขย่า บนขาคบนั้นเกลียวกลาวเกือบตลอดทาง เราคงจะไม่มีวันได้เห็นป่าเนื้อดีป่างามอย่างนี้อีกแน่ ข้าพเจ้านึกในใจ เพราะการตัดฟันไม้ได้เริ่มเปลี่ยนสภาพป่าขึ้นบ้างแล้วประปราย นับวันมันจะต้องขยายตัวไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้ง ข้างพวกนี้มันไม่เคยเห็นคนแน่ มองดูเฉยไม่กลัว ข้าพเจ้าถามพรานเปาะ ผมว่าไม่เคยมีใครยิงพวกมันตั้งหากพรานเปาะหัวเราะ ถ้าโดนยิงสัก 2-3 หน ก็เห็นจะไม่เยี่ยมหน้ามามองเรากันแบบนี้เป็นได้ เสียงไก่ป่าอย่างเพลียกมาจากป่าซอ ทางด่านแยกออกเป็นสองตอน ตอนหนึ่งเป็นทางมุ่งขึ้นเขา อีกด้านหนึ่งวกลงมาทางที่ราบ พรานเปาะนำออกไปทางด่านเส้นราบ สิ่งเคลื่อนไหววอมแวมอยู่ห่างไปข้างหน้าราว30 เมตร สีเหลืองปนเทาเข้ม กวางใหญ่เขางามย่างเยือง ท่าทางไม่รู้จักคนเหมือนคาง พรานเปาะเข้าใจเจตนาของเราในการออกป่าเพื่อตามล่ากระทิง แม้จะพบกวางใหญ่เขางาม เราก็คงไม่ใยดี ปล่อยมันมองดูอยู่จนเดินเข้าไปไกล จึงก้าวหลบเข้าป่าทึบอย่างสง่างาม ก็จบไปแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ และพบกันใหม่เรื่องต่อไป สำหรับคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ พูดถึงรูปร่างของพังพอน บางคนอาจจะเห็นว่าคล้ายกับรูปร่างของกระรอก แต่บางคนอาจจะดูว่าคล้ายกับกระแตมากกว่า เพราะหน้าตาตลอดจนฟันฟางกระเดือดไปทางกระแต เพื่อไม่ต้องให้ตกเถียงกัน จึงขอสรุปว่า พังพอนมีรูปร่างคล้ายกับกระรอก ผสมกับกระแต แต่มีขนาดใหญ่กว่ามาก พังพอนที่โตเต็มที่จะมีขนาดใหญ่แค่ไหน ผมเองก็ไม่ทราบ เพราะเท่าที่พบเห็นพังพอนมาหลายสิบตัว ยังไม่เคยมีตัวใดบอกผมว่ามันโตเต็มที่แล้วหรือยัง เมื่อมันไม่บอกก็เลยไม่รู้มาจนบัดนี้ แต่ขนาดใหญ่ที่สุดที่จับได้หนัก2 กิโลกรัม การที่พังพอนมีรูปร่างคล้ายกับกระรอกผสมกระแตดังกล่าว คนเป็นจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว จึงทักว่าอาหารของมันก็คงคล้ายกับอาหารของกระรอกหรือว่ากระแต กระรอกหรือกระแต ถือว่าผลไม้เป็นอาหารโปรดของมัน โดยเฉพาะกระรอกดูจะชอบผลไม้เป็นพิเศษ ส่วนกระแตนั้น แม้มันจะกินสัตว์เล็กๆเช่น แมลงเป็นอาหารได้ด้วย ก็ไม่ถึงกับรังเกียจผลไม้เสียทีเดียว ตรงกันข้ามกับพังพอน เท่าที่ผมเคยนำมาเลี้ยง 1-2 ตัว พบว่ายังไม่มีตัวใดกินผลไม้ที่ผมยัดเยียดให้กินเลย อาหารที่มันชอบและกินได้มื้อละมากๆนั้นได้แก่ เนื้อสัตว์ต่างๆ มันกินได้โดยไม่รังเกียจ ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง หอย ปูปลา กบเขียด เนื้อไก่ นอกจากนี้ ผู้ชำนาญการพังพอน ยังว่าอีกว่า ถ้ามีงูเคราะห์ร้ายเลื้อยผ่านมาให้เราตีจนตาย แล้วเราเอางูยัดเข้าไปในกรงของมัน มันก็จะขอบอกขอบใจเราเป็นพิเศษ ค่าที่เราส่งอาหารจานพิเศษไปให้มัน แต่เรื่องนี้ผมยังไม่เคยทดลอง จึงไม่ขอยืนยันว่าจริง ใครก็ตามที่อยากจะกินปังพร อาจจะต้องนั่งถามตนเองว่า จะเอาปังพรที่ไหนมากิน เพราะถ้าหากอยากกินปังพรแล้ว จะเดินเข้าไปถามซื้อในตลาดสดทั่วๆไป ก็คงจะถูกกล่าวหาว่าสติไม่เต็มบาทอย่างแน่นอน ถ้าอยากเป็นคนที่มีสติเต็มบาทด้วยแล้ว ก็อยากจะกินปังพรด้วย ใครขอแนะนำให้ไปตามไร่นาป่าเขา ที่มีปังพรอาศัยอยู่อย่างชุกชุม ส่วนไร่นาป่าเขาแห่งไหนจะมีปังพรอาศัยอยู่ ผมเองก็จนปัญญาที่จะแนะนำได้ อันนี้เป็นเรื่องของดวง ดวงใครดีก็คงได้พบไร่นาป่าเขา ที่มีพังพรอาศัยอยู่ ใครดวงไม่ดีก็คงไม่พบ แต่สำหรับผมจัดเป็นประเภทคนดวงดี เพราะไปมีพ่อตาเป็นชาวไร่อยู่ที่สุพรรณ และที่ไร่แห่งนั้นมีพังพรอาศัยอยู่อย่างชุกชุมพอสมควรเลยทีเดียว ถึงจะเป็นคนดวงดี พบทำเลที่มีพังพรอาศัยอยู่แล้วก็ตาม บางคนก็จนปัญญาไม่รู้ว่า จะจับมันมากินได้อย่างไร ผู้ที่สามารถจับพังพรมากินได้นั้น มีวิธีต่างๆด้วยกัน บางคนอาจจะใช้วิธีเข้าไปซุ่มโคนใต้ต้นไม้ ยิงนกเขาให้ตกลงมาตายสัก 10-20 ตัว ต่อจากนั้นก็นั่งรอยิงปังพร ที่จะมาขโมยกินนกอีกต่อหนึ่ง สำหรับวิธีที่ผมนิยมใช้ และพบว่าประสบความสำเร็จเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ก็ได้แก่ การใช้กรงดัก รูปร่างหน้าตาของกรงที่ใช้ดักพังพรนั้น เป็นอย่างไรเห็นจะต้องขออุบไว้ไม่เล่า เพราะคิดว่าเล่าไป ก็คงไม่ทำให้ท่านเห็นภาพอย่างแจ่มแจ้ง เว้นแต่ท่านจะเคยรู้เคยเห็นมาก่อนเท่านั้น สิ่งแรกที่ควรคำนึงถึงในการดักพังพรก็คือ เหยื่อล่อที่จะใส่ไว้ในกรง นอกจากพังพร จะชอบกินเนื้อสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ไข่ของสัตว์ปีก เช่นไข่นกไข่ไก่ และไข่เป็ด มันก็ชอบมากเป็นพิเศษเลยทีเดียว กินได้มื้อละมากๆเช่นเดียวกัน เมื่อรู้ดังนี้แล้ว การเลือกไข่ไก่เป็นเหยื่อล่อจึงดูเหมาะสมกว่าการใช้ของอื่น การใช้เนื้อสัตว์ที่มันชอบกินเป็นเหยื่อล่อนั้น จะประสบปัญหาเรื่องเหยื่อเน่า ถ้าเวลาในการดักต้องขยายออกไปเป็นเวลาข้ามวันข้ามคืน เมื่อเหยื่อเน่าพังพรจะไม่ให้ความสนใจ เพราะมันไม่กินของเน่า อันนี้เห็นจะเป็นเพราะมันไม่ใช่อีแร้งนั่นเอง เมื่อเอาไข่ใส่ไปในกรงเป็นเหยื่อล่อสัก 2-3 ฟองแล้ว ก็นำกรงไปวางไว้ข้างๆเส้นทางสัญจรประจำของมัน ถ้าเส้นทางสัญจรประจำของมัน อยู่ในบริเวณทุ่งหญ้า จะสังเกตเห็นได้ง่ายๆมาก คือจะมีรอยราบเรียบเป็นแนวยาวตลอดทาง เนื่องจากการเดินซ้ำซากเป็นประจำของมัน เมื่อวางกรงดักไว้แล้ว ถ้าจะให้ดี ควรเอาไข่อีกฟองหนึ่งไปวางไว้หน้ากรงด้วย ทั้งนี้เพื่อให้มันสังเกตเห็นเหยื่อได้ง่าย เมื่อมันกินไข่ที่อยู่หน้ากรงแล้ว ก็อาจจะสังเกตเห็นไข่ที่อยู่ในกรงต่อไป นั่นก็เท่ากับว่า มันกำลังเริ่มเดินไปสู่โลกใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นห่วงเล่าก็ได้ เล่าถึงการใช้เหยื่อล่อปังพร หลายท่านคงจะรู้สึกว่า ได้ใช้ไข่ไปหลายฟองเลยทีเดียว ออกจะเป็นการสิ้นเปลืองมาก นักดักปังพร มีวิธีลดความสิ้นเปลืองด้านนี้ โดยการใช้เปลือกไข่เป็นเหยื่อล่อแทนไข่จริง แต่จะต้องเป็นเปลือกไข่ที่เอาเนื้อออกโดยการเจาะเป็นรูเล็กๆ จากประสบการณ์ ผมพบว่าการใช้เปลือกไข่เป็นเหยื่อล่อ ให้ผลไม่แตกต่างจากการใช้ไข่จริงๆ เป็นเหยื่อล่อ กล่าวก็คือ ผมได้พังพอนมากินแกล้มเหล้าอยู่เสมอๆ มิได้ขาดเลย เมื่อวางกรงดักพังพอนเรียบร้อยแล้ว เรื่องที่สมควรทำต่อไปก็คือ กลับไปนั่งกินเหล้ารออยู่ที่บ้าน ถ้าโชคดี นั่งรอไปแค่มึนๆ ไม่ถึงเมา ก็อาจจะได้ของกินแกล้มเหล้าเพิ่มขึ้น ก็คือพังพอนที่หลงเข้าไปในกรงดัก เพราะความตะกลามจากกินเปลือกไข่นั่นเอง พังพอนที่ติดกรง ดิ้นคลุกคลักคลุกคละอยู่นั้น มันจะมีความดุร้ายตามสัญชาตญาณของสัตว์ป่าของมัน บางตัวจะส่งเสียงขู่ราวกับเสียงสุนัขดุดุ เมื่อเราเข้าไปใกล้มัน รู้อย่างนี้แล้ว ก็จงอย่าได้เอาไม้แหย่ไปให้มันกัดเล่นเป็นอันขาด การที่จะเอาพังพอนที่ดักได้ออกจากกรงมาทำกับแกลม ที่เหลืออยู่อีก 4-5 กรงนั้น ควรจะจัดการให้มันตายเสียก่อน เรื่องที่จะทำให้มันตายด้วยวิธีใดนั้นไม่ขอเล่า เดี๋ยวจะคิดว่าทารุณสัตว์เกินไป ใครมีวิธีใดดีเชิญใช้ตามสบาย ขออย่างเดียวอย่าให้ถึงกับไปลากเอาปืนลูกซอง มายิงกรอกเข้าไปในกรงเลย เพราะดูจะบ้าเอามากๆ สัตว์เล็กๆขนาดพังพอนแค่เอาไม้เคาะหัวมันก็แทบจะไม่อยากอยู่เป็นพังพอนแล้ว กระรอกกระแตกระต่ายหรือว่าหนูนา ก่อนที่จะนำมาปรุงเป็นอาหาร เรามักจะถลอกหนังทิ้ง กับพังพอนอย่าได้นำวิธีการนั้นมาใช้ เพราะจะถูกดูหมิ่นว่ากินพังพอนไม่เป็น พังพอนอร่อยที่หนังเหมือนกับตะภาพอร่อยที่เชิง ถ้าเราถลอกหนังทิ้งจึงเท่ากับเอาความอร่อยทิ้งไปอย่างน่าเสียดาย กรรมวิธีที่นิยมใช้ในหมู่นักกินพังพอน เริ่มต้นด้วย การตรวจเพศเสียก่อน ที่มีการตรวจเพศนี้ ไม่ใช่เพราะกลัวในเรื่องของการเอาเปรียบในการแข่งขันอะไรทั้งสิ้น เป็นการตรวจเพื่อ เราจะได้ปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไปได้ถูกต้อง ถ้าปรากฏผลการตรวจออกมาว่าพังพอนตัวนั้นเป็นตัวเมีย ขั้นนี้ก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าเป็นตัวผู้ จะต้องเอามีดตัดอวัยวะ ที่แสดงถึงความเป็นตัวผู้ของมันทิ้งให้หมด เพราะเจ้านี่เป็นตัวการที่ทำให้เกิดกลิ่นสาบอย่างแรง จนบางครั้งเหล้าก็ดับกลิ่นไม่ได้ เมื่อจัดการขจัดปัญหาเรื่องกลิ่นอันไม่พึงประสงค์แล้ว จึงเอาขี้เถ้ามาถูตาทาให้ทั่วตัว จากนั้น จึงจับใส่ลงในกะละมังใบใหญ่หน่อย ถ้าไม่มีกะละมัง จะใช้ถังตักน้ำ หรืออ่างดินเผาก็ได้ เสร็จแล้วก็เอาน้ำเดือดลวกให้ทั่วตัว รอสักอึดใจหนึ่งจึงเอาขึ้นมาถอนขน การเอาขี้เถ้ามาทาทั่วตัวก่อนเอาน้ำเดือดลวกนั้น ผู้ชำนาญการกินปังพร ท่านบอกไว้ว่า จะทำให้ถอนขนง่ายขึ้น เรื่องนี้จะมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์อย่างไรผมเองก็ไม่ทราบ แต่เมื่อลองปฏิบัติตามแล้วปรากฏว่าได้ผลดี ใครมีโอกาสกินพังพอนโปรดลองนำไปใช้ พังพอนที่ถอนขนแล้วตอนนี้ยังไม่อยู่ในสภาพที่จะนำไปปรุงเป็นอาหารได้ เพราะจะยังมีขนอ่อนหลงเหลืออยู่อีกมาก ต้องนำไปลนไฟให้ขนอ่อนไม่หมดไป เสร็จแล้ว นำมาแช่น้ำเอามีดขูดหนังให้สะอาด เมื่อได้พังพอนที่มีลักษณะคล้ายขาหมูเผาที่ถูกขูดแล้ว คราวนี้ก็ถึงวาระที่จะต้องผ่าเอาเครื่องในที่ไม่ต้องการทิ้ง เครื่องในส่วนใหญ่ จะเอาไว้เฉพาะตับกับหัวใจ นอกจากนั้นมักจะโยนใส่หม้อข้าวหมูไป เมื่อผ่าและล้างน้ำสะอาดสะอ้านดีแล้ว ตอนนี้เราก็ได้พังพอนที่เปลี่ยนสภาพเป็นกับแกล้มแล้วถึง 90% อีก 10% ที่เหลือขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสมาชิกในวงเล่า ว่าอยากจะกินอะไร ถ้าอยากกินพังพอนย่างจิ้มน้ำปลา ก็ต้องเอาไปย่าง จะเอาไปต้มไปแกงไม่ได้ ถ้าอยากกินพังพอนผัดเผ็ด หรือแกงเผ็ดพังพอน ก็ต้องเอาไปผัดเผ็ดหรือแกงเผ็ดแล้วแต่กรณี สำหรับการจะเอาไปผัดเผ็ด หรือเอาไปแกงนั้น ควรจะย่างเสียก่อนจึงจะดี สิ่งที่อยากจะขอเตือนผู้ที่ยังไม่เคยกินพังพอน และนึกอยากกินมีอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าไม่อยากได้ชื่อว่าแย่ เพราะมีเสียงดังมาจากวงที่แยกออกไป ดังไม่มากนัก แต่ก็ได้ยินชัดเจนว่า ปลาไหลยังไม่กิน จะมากินพังพอน ก็จบไปแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ และพบกันใหม่เรื่องต่อไป สำหรับคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ